สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ พบกันนะครับสำหรับ แนวทางนะครับของฮานอย วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับธันวา วันอังคารนะครับอ่าก็เป็นวันสุดท้ายของที่เราจะ ตามเบิ้ลนะครับ แต่ก็มาได้เรื่อยๆนะครับมาได้เรื่อยๆน่าจะประมาณว่าสูตรเบิ้ลตอนนี้ก็จะมาสลับวันนะครับวันสลับวัน ส่วนศูนย์พักไปวันเดียวมาอีกแล้วสองศูนย์เลยนะครับเข้าสองตัวนะครับเก้าศูนย์ก็เป็นเลขเจาะให้ที่ให้ไปด้วยนะครับเก้าศูนย์ แล้วก็ศูนย์หนึ่งครับโอเคนะครับแต่ก็เน้นสูตรศูนย์กับสูตรเบิ้ลให้รูดอยู่แล้วนะครับยังไงก็ต้องถูกนะครับคือเราให้เน้นรูดก่อนนะครับแล้วก็บวกด้วยตัวเจาะ ตามต่อนะครับ รูดนะครับสูตรหลักของช่องเลย แหมเป็นไปวันเดียวก็ใหม่ละสองตัวเลยนะครับ ครับรูดศูนย์ รูดศูนย์เท่านั้นครับ กินได้ทั้งเดือนครับโอเคนะสูตรแรกสูตรหลักของช่องต้องรูดก่อนนะครับ อาจจะตามอะไรครับช่วงนี้จำได้ไหมครับ เก้าศูนย์หกศูนย์ครับอ่าพี่น้องพี่น้องคู่ใหม่ครับพี่น้อง เพิ่งเกิดมานะครับ แล้วก็แน่นอนครับอย่าอย่าทิ้งนะครับศูนย์เก้าอ่า อย่าทิ้งเขานะครับ ตามมาเป็นเงาเลยครับเดี๋ยวนี้ ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เก้าออกบ่อยอยู่นะครับอย่าทิ้งนะครับ ครับตามให้ครบนะครับ ชุดแรกนะครับชุดแรกเลยนะครับที่คาด แล้วก็ ถัดมาก็เบิ้ลเบิ้ล รูดเบิ้ลอ่านะครับสูตรหลักของช่องง่ายๆครับรูดศูนย์รูดเบิ้ล ศูนย์มาบ่อยกว่านะแต่เบิ้ลเนี่ยก็ดูนะครับดูเอาสลับวันนะวันสลับวัน วันอังคารนะครับใครชอบตามนะครับเป็นวันสุดท้ายแล้ว ถ้าไม่มาวันนี้ก็ ก็ต้องผัดเป็นพรุ่งนี้นะ ใครชอบตามใครคิดว่าไม่มาก็ผ่านนะครับ ใช้งบไม่เยอะเบิ้ลนะก็ตามต่อนะครับ สูตรเดิมนี่แหละครับ รู้สึกว่าช่วงนี้ มันจะออกมาเป็นประมาณนี้นะ ห้าห้าแปดแปดสามสามนะครับโอเค โกจะสามสามมาก่อนแปดแปดนะครับ แต่ก่อนก็แปดแปดมาก่อนนะครับ ช่วงหลังเริ่มมีห้าอ่าเลขห้าห้าสามสามวิ่งมาแซงนั้นนะโอเคนะครับอยู่ในกลุ่มนี้แหละนะแต่ยังไงก็ต้องรูดนะครับรูดไปก่อน แล้วเลขเจาะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช่ไหมศูนย์ศูนย์อ่านะครับ สองที่แล้วศูนย์ศูนย์มาต่อเนื่องเลยนะครับโอเคนะครับ ถัดมาก็หกหนึ่งให้ไปแล้วเมื่อวานก็ถูกนะครับ ครับเข้าอยู่นะครับวันที่สามอ่ายี่สิบ เข้าหกหนึ่งนะครับชุดของมันก็อ่าลองตามต่อนะครับ เดี๋ยวก็นะครับ พี่คนโตมาแล้วน้อง น่าจะตามมาอยู่นะครับ โอเคหกหนึ่งหกสี่หกเจ็ด อ่าแล้วก็ ชุดต่อมานะครับเห็นไหมครับเป๊ะเลยนะครับ สี่เจ็ดใช่ไหม โมงที่สิบเก้าแตกให้แล้วนะครับ แต่ในชุดสรุปน่าจะลืมนะครับ แต่ในคลิปมีนะครับคลิป คลิปประจำวันมีอยู่นะชุดนี้ อ่า สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่นะครับ สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่ อ่าแล้วก็สี่เจ็ดมาวันนี้ก็เมื่อวันที่สิบเก้านะครับวันที่ยี่สิบก็มาเจ็ดหนึ่งก็เหลือนะครับตัวที่เหลือ ตัวที่เหลือก็คือหนึ่งสี่นะครับ โอเคชุดนี้ อ่าสองสามวนเวียนมาอีกแล้วที่บอกนะครับชุดนี้เล่นได้เล่นได้ แทบช่วงนี้นะ สองสามสองห้าสองแปดนะครับไม่ทุกวันนะก็มา มามาบ้างไม่มาบ้างสลับวันสองวันนะ เล่นได้เรื่อยๆครับชุดนี้วันไหนไม่มาก็เตรียมเดี๋ยวก็มาอีกแล้วนะ เมื่อวันที่สิบเก้าไม่มาวันที่ยี่สิบก็มานะครับ สิบแปดมา สิบเจ็ดไม่มาแต่สิบหกอ่าสลับเลยครับ มาไม่มามาไม่มาโอเคฉะนั้นวันนี้มาพรุ่งนี้ก็ วันที่ยี่สิบเอ็ดก็ดูๆนะ เดี๋ยวดูนิดนึงอ่าใครจะตามนะครับก็เบานิดนึงไปรอดูวันที่ยี่สิบสอง อาจจะมาก็ได้นะครับ ไม่มีไม่มีอะไรแน่นอนแต่ที่แน่นอนคือมาครับไม่เกินสองวัน มาแน่ครับ ไม่ไม่วันที่ยี่สิบเอ็ดก็วันที่ยี่สิบสองนะใครชอบก็ตาม นะครับแต่เท่าที่ดูให้นะมันจะมาสลับวันนะเมื่อกี้ที่ดูให้นะครับ นะ สลับวันมาโอเค ชุดนี้ตามต่อนะครับ จะได้เนี่ยใครตามชุดนี้ชุดเดียวก็สบายแล้ว ไม่ต้องเล่นทุกวันนะครับไม่ต้องเล่นทุกชุด มาทุกชุดที่ให้นี่นะครับก็วนเวียนแม่สองสามมาก็สองห้าสองแปด ครับที่อยู่ที่ทุนเราอยู่ที่วางแผนว่าจะเล่นยังไงมีสี่นะครับมีสี่รอบ โอเคนะครับโอเค เขาเรียกเป็นชุดตามเลขนะครับอธิบายฟังอีกทีนะครับ เช่นเราเห็น สี่เจ็ด มาจะตามอะไรนะครับ อ่านี่คือชุดตาม น้ำก็มาจริงตามนี้ทุกครั้งนะครับ วันแรกออกสี่เจ็ดนี้สองเจ็ดหนึ่งก็เห็นอยู่นะครับก็ นะครับ มาอย่างนี้นะครับโอเค อ่าถัดไปนะครับ สองสี่อ่าสองสี่คืออะไรครับไอ้สี่สองก็คือสองสี่ สองสี่สองอะไรครับ สองเจ็ดสองหนึ่งโอ้ชุดนี้หายไปนานเลย เอากลับมาอีกแล้ว <coughs> เดี๋ยวจะดูให้นะครับ อ่ามาละ วันที่สิบเอา สิบสองแล้วก็มีหนึ่งสอง นี่ มีหนึ่งสองก็คือสองหนึ่งนะ แล้วพอวันที่สิบสามก็มีเจ็ดสอง แล้วก็น่าจะเป็นวันนี้ ครับ อืม สิบสอง สิบสามแล้วก็ข้ามมาวันนี้ก็มาสองสี่นี่คือชุดตาม แสดงว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับสองสี่มาแล้วนะ เราก็น่าจะเห็นสองเจ็ดกับสองหนึ่งนะครับลองดู เลขสองก็เป็นเลขที่ออกบ่อยนะครับ แต่นั้นก็มีสูตรให้เป็นสามมงกุฎรูดศูนย์รูดหนึ่งรูดสองครับ แต่ตอนนี้เราไม่ได้เน้นแบบนั้นแล้วนะครับเพราะตัวเจาะเราเข้าดีก็ตามเจาะไปนะครับ เข้าทุกวันนะตัวเจาะ โอเคนะครับชุดนี้นะครับลองดูสองเจ็ดสองหนึ่ง วันนี้สองมาสองสามสองสี่ไม่เยอะก็มาได้อยู่พรุ่งนี้นะครับชุดนี้ โอเค ก็อ๋อเก้าสาม เห็นไหม เก้าสามเก้าอะไรครับเก้าห้า แล้วก็เก้าแปด เนี่ยครับเห็นไหมวันนั้นเก้าแปดไปแล้ววันนี้เก้าสามก็เหลือเก้าห้านะครับ เก้าสามก็มาจากวันที่สิบแปดนะครับ ก็ที่บอกสูตรก็คือยี่สิบลบสองก็เหลือสิบแปดนะครับ ก็แปลเลขจากวันที่สิบแปดมานะครับเป๊ะเลยโอ้เอามาสองตัวด้วยครับก็คือ เก้าสามกับสามสองสองสาม เอามาสองตัวเลยนะครับ มาดูชุดนี้นะครับใครชอบ งั้นเดี๋ยวลองดูเอายี่สิบเอ็ดนะครับสูตร ยี่สิบเอ็ดลบสองก็เหลือสิบเก้าเราไปดูเดี๋ยวจะดูวันที่สิบเก้าให้นะครับ วันที่สิบเก้านะครับมีชุดที่น่าสนใจก็คือสามสิบห้าที่ออกสองครั้งนะครับ ก็น่าจะมาออกวันที่ยี่สิบเอ็ดอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าอาจจะเป็นอาจจะไม่ใช่สามห้าจะเป็นชุดชุดพี่น้องเขาก็คือสามแปด แล้วก็ห้าแปดนะครับ ชุดนี้จำได้นะครับที่ให้รัฐบาลนะครับ รัฐบาลที่ออกห้าแปดมาแล้วนะผมก็เลยให้เป็นสามแปด สามห้าก็เป๊ะเลยนะครับบนล่างเลยนะครับ อลองดูนะครับ โอเคเรียบร้อย สามเจ็ดศูนย์นะครับ เข้าทุกวันนะครับไม่ต่ำกว่าสามเลขนะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับฟังนะครับ ก็ขอให้ทุกคนอวยพรทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆนะครับตามสูตรหลักก่อนนะครับ สูตรหลักเรานี้สูตรหลักนะครับ นี่สูตรหลัก ส่วนเบิ้ลก็ ที่บอกนะครับวันเว้นวันวันนี้มาพรุ่งนี้แต่คิดว่าน่าจะมาวันมันเป็นวัน วันสุดท้ายสามารถจะมานะครับ อาจจะมาวันอังคารแล้วก็อาจจะเว้นไปอะไรอย่างนี้นะแล้วแต่ชอบนะครับก็พิจารณาทุนตัวเองด้วยนะครับ มีมีชุดให้หน้าตามเยอะแยะนะครับชุดหน้าตามได้มาแล้ว นะครับ ถ้าไม่แน่ใจว่าเบิ้ลไม่มาก็ลองตามชุดอื่นดูนะครับหรือจะเป็นตัวเจาะอย่างเดียวก็ได้นะห้าห้าแปดแปดสามสามอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับขอบคุณมากนะครับทุกท่านสวัสดีครับ